ก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับ รถไถบ้านๆนะครับ มีรถไถเข้ามาใหม่นะครับ เป็นฮิโนโมโต้ อี ยี่สิบสาม สีสวยนะครับ เครื่องแห้งครับ ไม่ไอ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนะครับ เดิมๆแห้งๆนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ครบนะครับ สีสันสวยงาม คานสวยนะครับ ไม่มีดามนะครับ มีเวทหน้าให้พร้อมนะครับ กระจังหน้าครบทุกอย่างนะครับ สีสวย ก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะ ไม่เป็นไรนะครับ พอดีว่าแถวบ้านเปิดเพลงกันนะครับ ก็นี่เลยต่อกัน นี่สีสันสวยๆนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเครื่องกันก่อน สภาพเครื่องครับ แห้งๆครับ สภาพสวยเลย อ่าเดี๋ยวดูท้ายกันนะครับ ท้ายไม่มีซึมนะครับ แขนข้างโซ่ข้างนะครับ คันนี้มีให้ให้ครบไปเลยนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องครับ สตาร์ทสดๆเลยเครื่องเดินเบานิ่มๆนะครับ เดินเบาได้อีก อันนี้คือเดินเบานะครับ เดินเบาปกติเลย เครื่องดีครับ ไม่มีไอเดินเบานิ่มๆครับ ปล่อยไว้ไม่ดับนะครับ อ่า เดี๋ยวเอาไฮดรอลิกลงนะครับ ไฮดรอลิกลงปกตินะครับ ลงสุดนะครับ เดี๋ยวยกขึ้นนะครับ ขึ้นสุดนะครับ ไม่ฉุดรอบเครื่องนะ พี ที โอ นะครับ หมุนทำงานนะครับ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับ ก็สภาพสวยๆเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง หก สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ ดูรถได้ที่ตำบลนายาว อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีครับ มีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ โรตารี่นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกโรตารี่ตีดินนะครับ ตีดินปั่นนานะครับ มีให้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ มีขายอยู่นะครับ คัดมาแล้วทุกชิ้นนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ